ค่ะ โอ้ชัดมากเลยค่ะ ชัดมากตัวหนังสือก็ชัด <laughs> มองไปข้างๆก็ชัดมาก สว่างกับของเดิมเลย <laughs> สว่างมากชัดมาก สวัสดีค่ะ พี่เยานะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาใช้แว่นของโปรเกรสซีฟใช่ค่ะใช้ดีค่ะ ใช้ดี มองเห็นชัดค่ะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามองชัดทุกระยะได้ของจริง ใส่จริง มองชัดจริง ๆ ค่ะ พี่ยาเป็นคนที่สายตาสั้น เวลาทำงานมองใกล้ก็จะไม่ชัดใช้แว่นเนี้ย การทำงานก็ดีขึ้นวันนั้นมากับแฟนพี่สมศักดิ์นะคะพอดีพี่เขาก็อยากได้แว่นเหมือนกันสำหรับใครที่มีปัญหาสายตาที่มองไม่ชัด การปรึกษาสายตาวัดสายตาหรือขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ เข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ให้การบริการดีมากเลยค่ะ อยากให้พี่ๆหรือน้องๆเข้ามาลองดูนะคะ มาปรึกษาลองดูกับสายตาได้ค่ะ ร้านติดอยู่กับหมู่บ้านเศรษฐกิจติดกับที่ลานจอดรถเลยค่ะ